สวัสดีค่ะ พบกับนับดาวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะดาวจะพาลูกค้านะคะมาดูรถยนต์นะคะที่ติดอันดับหนึ่งนะคะของ Toyota เลย ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตในขณะนี้นะคะ ซึ่งก็คือ Toyota Leader นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าก็คงได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะว่า Toyota ของเรานะคะได้มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าตา แล้วก็ระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาในรุ่นของ Toyota Fortuner นะคะ และในรุ่นของตัว Ford มาตรฐานนะคะของเรานะคะได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ถือว่าเป็นตัว Money Change สองปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้นะคะ ปรับเปลี่ยนมาแล้วก็ใช้ชื่อใหม่ว่าตัว Leader นะคะ ตัว Leader นี้นะคะเปิดตัวมาทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นเหมือนกันนะคะ กับตัวรุ่นเดิมนะคะ ซึ่งก็คือ Fortuner Leader สองจุดสี่ G นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่มจากเดิมอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น นะคะ แล้วก็ Fortuner สองจุดสี่ วี ที่เป็นเครื่องยนต์ โฟร์ Wheel นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น นะคะ สองรุ่นนี้นะคะ เพิ่มขึ้น สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ จากเดิม ในเรื่องของเฉดสีนะคะ เปิดตัวมาด้วยกัน หก เฉดสีด้วยกันนะคะ ได้แก่สีดำนะคะ สีขาวมุกนะคะ สีแดง สีน้ำเงินนะคะ สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ และสีที่เพิ่มเงินนะคะ ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวมุกนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาจะหล่อขนาดไหนไปเลยค่ะ และที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นตัว Fortuner Leader สองจุดสี่ G นะคะราคารวมสีขาวมุกแล้วนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสามพัน นะคะเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะเปลี่ยนตัวนี้นะคะเขาจะมีเปลี่ยนให้สไตล์เป็น มินิ Legender นะคะแต่ว่าตัวไฟนะคะยังเป็นไฟเดิมนะคะเป็นไฟในสไตล์ของ Leader อยู่ซึ่งเป็นไฟเดิมของตัวฟอร์มาตรฐานก่อนหน้านี้นะคะเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมนะคะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี เหมือนเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะสิ่งที่เปลี่ยนมาก็คือกระจังหน้าสไตล์ Legender นะคะแล้วก็โลโก้ Toyota ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นโลโก้ Toyota โครเมียมเหมือนเดิมนะคะลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะให้เป็นโลโก้แก้วนะคะแล้วก็ในส่วนด้านล่างนะคะก็สเกิร์ตนะคะที่เป็นสไตล์ Legender เลยนะคะเปลี่ยนทั้งกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตหน้านะคะดูได้เลยว่าเป็นมินิ Legender นะคะแล้วก็เพิ่มเข้ามานะคะก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะเซ็นเซอร์รอบคันนี้นะคะมีเหมือนตัว V เลยนะคะเปลี่ยนมาแล้วนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งของแต่งเพิ่มเติมได้นะคะอย่างเช่นตัวชุดแต่งที่เป็นของ Formula Scan X จากร้าน Forte Motor นะคะตัวนี้ที่ดาวเคยรีวิวไปในคลิปก่อนๆนะคะสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะจะทำให้ตัวตัว Leader ตัวนี้นะคะมีความหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พิเศษเลยนะคะคันนี้นะคะที่นำเสนอนะคะเป็นการทำหลังคาดำนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเดิมหลังคาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแต่เราได้มีการแต่งหล่อให้ลูกค้าด้วยการทำสีหลังคาดำนะคะให้เหมือน Legender เลยนะคะไม่ได้แต่งเยอะมากนะคะคันนี้แต่งน้อยแต่หล่อนะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างๆเลยนะคะว่าจะหล่อขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะลูกค้าจะเห็นว่าข้างด้านข้างนี้หล่อมากเลยนะคะแล้วก็ที่เห็นเด่นชัดนะคะก็จะเป็นตัวล้อนะคะล้อสไตล์ Legender นะคะลายเดียวกันเลยนะคะสีดำปัดดำเงานะคะตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะคะแต่ว่ามันจะมีความต่างก็คือตัวนี้ขอบสิบแปด Legender จะเป็นขอบยี่สิบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบขอบสิบแปดนะคะสามารถจะทรงแต่งซิ่งนะคะให้ตัวล้อนี้มีขนาดยี่สิบหรือขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะเพราะตัวซุ้มล้อนี้เราออกแบบรองรับยางล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะคะแล้วก็บันไดข้างนะคะที่เป็นสีดำนะคะเดิมตัวนี้จะเป็นบันไดที่เป็นแถบสีเมทัลลิกนะคะโตโยต้าได้มีการปรับเปลี่ยนให้บันไดนะคะเป็นสีดำล้วนด้วยนะคะแล้วก็พิเศษนะคะในรุ่น Leader สองจุดสี่ G นี้นะคะซึ่งเป็นเพียงตัวเริ่มต้นนะคะ Toyota ก็ให้ บี เอส เอ็ม นะคะหรือว่าระบบ Blind Spot Monitor มาให้แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ นะคะหรือระบบ Rear Cross Traffic Alert นะคะระบบนี้นะคะจะทำงานเมื่อลูกค้าถอยรถไปด้านหลังแล้วเป็นจุดมุมอับเมื่อมีรถวิ่งผ่านนะคะตัวนี้จะทำการแจ้งเตือนกระพริบที่กระจกมองข้างนะคะเป็นกระพริบสีแดงนะคะตัว บี เอส เอ็ม ก็ทำงานเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยนะคะ หลังคาดำนะคะ หลังคาดำตัวนี้นะคะ เป็นการทำสีนะคะ ลูกค้าไม่ใช่การแรปหลังคานะคะ การทำสีก็จะง่ายต่อการบำรุงดูแลรักษานะคะ หลังคาดำนะคะ เราทำตั้งแต่เสาตัวหลังคานะคะ มาถึงเสา A แล้วก็กระจกมองข้างเลยนะคะ จดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ตามกฎหมายขนส่งนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ เราแถมให้ลูกค้าเป็นเกรดไฮคูเซรามิกนะคะ แล้วก็ใส่ กรอบรองมือจับ Kevlar นะคะ เพื่อให้เข้ากันกับเข้ากันกับตัวชุดแต่งที่เป็นหลังคาดำแล้วก็สไตล์ของเขาก็จะเป็นสีขาวตัดดำนะคะ เมื่อลูกค้าดูข้างๆ จะเห็นว่าหล่อมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะหล่อสไตล์ลีดเดอร์ของเขาเลยนะคะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะคะสไตล์ Legender นะคะที่เป็นสีดำเงานะคะ มาอย่างหล่อๆเลยนะคะ และที่เพิ่มเข้ามานะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะสี่จุดในส่วนของด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอีกสองจุดทั้งหมดเป็น หก จุดเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะยังเป็นไฟเดิมของตัว Fortuner มาตรฐานนะคะ ในรุ่นของตัวที่แล้วนะคะ โลโก้ยังเป็นโลโก้ Toyota ยังเป็นโลโก้โครเมียมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นตัวโลโก้แก้วได้นะคะ ลูกค้าสังเกตว่าตัวสปอยเลอร์นี้นะคะที่ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่แต่ตัวนี้ได้มีการผ่านการทำสีมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเซตของเขาเลยในการของทำสีหลังคาดำนะคะ และในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายตัวนี้ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ การใช้งานก็เพียงแค่กดสวิตช์นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะดาวได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวสปริงตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ดาวถือว่าใช้งานง่ายกว่า ตัว Fortuner ที่เป็นหน้าแชมป์อะค่ะ ตัวนั้นจะหนักกว่านะคะ แล้วก็ภายในนะคะไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นภายในดำมิติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ยังเป็นเบาะแขวนอยู่นะคะ ลูกค้าที่รอเบาะที่พับเรียบไปกับตัวรถนะคะ แล้วก็เบรกไฟฟ้านะคะ ก็ยังขอความยังขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ยังเป็นสไตล์ของตัว Fortuner อยู่นะคะ แล้วก็ลืม ตัวนี้ก็จะมี Leader เข้ามานะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ หลังคาดำนี้นะคะ แถมให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็แถมฟรีส่วนต่างค่าจดทะเบียนให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการจดทะเบียนที่เพิ่มเป็นสีหลังคาดำนะคะ คันนี้นะคะรอรถนานไหมนะคะ ลูกค้าอาจจะสงสัยนะคะ ตัว สองจุด สี่ จี นะคะ รถของเราลงเยอะค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกยอดจองเราก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตมาก ราคาสามารถจับต้องได้ แล้วก็ดาวคิดว่ารุ่นนี้คุ้มที่สุด ส่วนตัว สองจุด สี่ วี นะคะ รถลงเยอะค่ะ แล้วก็ จำนวนคนจองจะน้อยกว่าตัว สองจุดสี่ จี นะคะถ้าลูกค้าไปดูรุ่นนั้นก็อาจจะได้ไวกว่านะคะแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ก็จะต้องรอนิดนึงนะคะแล้วก็สนใจแคมเปญตัวนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะออกรถเริ่มต้นนะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะเงื่อนไขเดิมเลยค่ะพนักงานประจำอายุงานสองปีขึ้นไปตำแหน่งผู้จัดการนะคะหนึ่งปีหรือว่าครอบครองนะคะสำเนารถเกินสองปีขึ้นไปมีประวัติการผ่อนดีสามารถออกรถ สามพันแปดร้อย บาทได้นะคะหรือว่าสนใจดอกเบี้ยพิเศษนะคะก็ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพียงดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้แค่สี่ปีจ่ายต้นงวดนะคะลูกค้าวันนี้นะคะกับคลิปนี้นะคะลากันแค่นี้นะคะคลิปหน้านะคะก็จะมีคลิป Fortuner Leader นะคะที่ทำเป็นหน้า จี อาร์ เดี๋ยวเอามาให้ลูกค้าดูกันนะคะแต่ว่ามีถ่ายให้ลูกค้าดูอย่างแน่นอนนะคะอยากดูคลิปนะคะต้องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ดูคลิปใหม่ๆคลิปแต่งรถสวยๆให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ